สวัสดีครับทุกท่านครับทุกท่านขอนำท่านผู้ชมมาชมการถ่ายทอดสด MEA ฟุตซอลไทยลีกครับคู่สุราษฎร์ธานีเล่นบ้านเจอกับ เอสแบค-นอร์ทกรุงเทพนะครับ วันนี้ในส่วนบรรยายก็จะมีคุณปฐภพบุญรุงและผมพงศรีมารับหน้าที่เป็นผู้บรรยายนะครับ ครับดูว่าเกมเริ่มฝั่งสุราษฎร์และทักทายก่อนนะครับ โด <laughs> ยพานุวัฒน์แล้วย้อนให้พิเชษ เบิร์นใหม่ตัวหน้าธนกรเก็บได้อ่ะครับพลิกมาธนกรมันหลุดเท้าว่ะเลยโดนแย่ง ที่เจ้าสวนลงเวทให้ให้มา <laughs> จะตามน้ำหน่อยของทางเอกวุฒิไม่ได้ครับ แล้วมีเจ็บธนกรเจ็บด้วย
อืม การแข่งขันดีกว่านี่โอกาสจะอันดับขยับขึ้นไปก็มีสูง
ตรงนี้ซัดติดเซฟธนทรครับ <laughs> ลูกยิงทางเอกวุฒิ สนีอธิตาได้แล้วนะครับ
โอ้ถือว่า
เทพเหรอครับ
เนี่ยครับการให้ช่องครับของลวนมาครับ
เกิดจะไม่รู้กันย้อนมาพานุวัฒน์ กลับมาที่ลงโกเมสแล้วครับ ลงโกเมสสั้นๆเอกวุฒิคืนมาแล้วลูกนี้ให้มาจ่อๆก็หนึ่งศูนย์โดยทางสหรัฐแหละครับขึ้นนำจนได้เจ้าถิ่น
ดูการทำชิ่ง ลวนโกเมส ฝากแล้ว ให้เอกวุฒิคืนมาไปรับตรงนี้ครับแล้วไหลมาโอ้โหมีสองทางเลือก
สหรัฐดักได้แล้วหาสามารถสามารถจังหวะเดียวแต่โอ้โหโอ้ไม่ใช่สามารถเป็นทางโจเซฟจังหวะเดียวแต่ไม่เข้ากรอบครับว่า
กรอบเขตโทษ จังหวะจ่ายเสียของพิเชษครับ <laughs> อย่างเรียกว่า แบบเน้นเต็มที่กับเกมนี้
หาครับจังหวะทุยชัยหาช่องได้ซัดติด เอกวุฒิได้ เตะมุมแล้วครับ
แล้วเอาเท้าไปเพื่อนด้วยนะฮะดอกไป
ครับ จังหวะนี้หาจังหวะของทางสหรัฐติดเซฟธนทร และธนาธรแก้ไขทันก่อนที่พันวัฒน์จะเติมเข้ามา
อื
ว่าแล้วเจ็บนะครับ
ม ออกมาดักได้นะครับ แกจังหวะ ความ
มาทางขวา ตรงนี้ครับได้อยู่โจเซฟตรงตัวธนทร
ยังไงก็ฟาวล์แล้วนี่โจเซฟสามารถคลึงให้โอ้โห ตั้งใจมากฮะ
สามารถ ไหลไปด้านข้างอ่าครับดูว่าจังหวะลุยมาแล้วซัดตัวนี้เบาไปแถวสองพานุวัฒน์ก็ติดบล็อก ติดโดนอชิตาออกนะครับเอาคิกอิน
อืมมี cheer up ด้วยโอ้โหนี่ครับ
พานุวัฒน์ซัดโดยตรงโอ้โหได้ด้วยสองศูนย์ตุงเลยครับ
โอ้โห มารีล้อครับ กำแพงคนเดียวด้วยนะธนกร แล้วพออ้อมมานี่ พุ่งหามุมประตู
เกือบเกือบจะเป็นเกือบจะเป็นสามศูนย์ครับโอ้โห
ยังปัดเอาไว้ได้ครับธนทรไม่งั้นนี่ขาดลอยเลยนะครับแต่ จบครึ่งนี่ฝั่งสุราษฎร์ธานีนี่ก็ทำให้
แย่งเลยจากการวุฒแล้วเอียงเห็นเห็นก็เลยเอากระชอกมากระชอกมาเก็บได้ไหมข้างหลังมีดูจังหวะนี้ของทางโจเซฟ
อื กุมศีรษะเลยเพราะว่าได้จับจังหวะ คลึงมาแล้วจิ้มเน้นๆนะ
พิเชษสัตว์เปิดครับว่าเอาตรงนี้ตีไข่แตกได้เอาละครับหนึ่งสองไล่มา ชนะชัยครับ
สวยมากนะครับชัยเอกธนา ตามมาเข้าฮอสง่ายๆแซงจักราวุธมานะครับ โอ้โห ไปหุบขา
ได้โดนดักได้โดยทางณัฐพลณัฐพลซ้ายมีพิเชษมีเรื่องเรื่องมาที่สุทธิชัยคืนณัฐพลหาครับได้บรรจงแล้วตีเซฟ ตัวซ้ำมาไม่ทันว่า ประวิตรเซฟแล้วครับโอ้โห
หาดง้างซัดในกรอบด้วยนะครับ เข้าไปในเส้นหกเมตรแล้วครับณัฐพล
ยังได้อยู่สารัตเก็บได้เติมใหม่ บอกมาถึงล้วน ล้วนวิทยา เอาได้แล้วครับ สามหนึ่ง
โอ้โห ทิ้งห่างครับมาเพื่อเอาประตูตีเสมอนะครับ แต่ว่าสร้างความแตกต่างได้ครับ จังหวะ ตัวต่อตัว คลึงหาช่องจ่ายผ่านพิเชษมาได้ของลวน
นครย้อนขึ้นใหม่ บอกมันตรงนี้โดนดักได้อ้าวไม่เข้าใจกัน พนวัฒน์ต้องเทิร์นแก้แล้วประวิตรประวิตรแม่นพอครับโอ้โห
โอ้โห
ยังจับวางเลยครับโอ้โหสี่หนึ่งโอ้โห
นี่หนึ่งทิ้งไปเป็นสี่ต่อหนึ่งแบบนี้ดับแรงฮึดของ นอร์ทกรุงเทพที่เล่น power play ครับแล้ว โดนยิงสวนจังหวะเดียวแบบ
พิเชษ อชิตะ เอกธนา ไม่มีช่องย้อนมาใหม่ที่พิเชษ อชิตะซัด โดนโดนเสาเหลี่ยมนอกว่า
อาชิตะ ชนเสาครับ
รีบวิ่งมาให้อชิตะก็ไปเล่น พิเชษ เอกธนาไม่ถึงแล้วโอ้โหยังดีธนพัฒน์เนี่ยขวางได้โอ้โห ยังไม่เสียประตูที่ห้าครับ ธนพัฒน์ทิ้งกับเอกธนาแล้วอชิตะ ไหลมาพิเชษ สายธนชัยธนชัยก็ติดเซฟของประวิตร
ไปลื่นในจังหวะที่กำลังสับไกลพอดี
พิเชษ อ่าครับเอกธนาเอกธนาก็โดนบล็อกไว้โดยทางเอกวุฒิแล้วหมดเวลาเลยครับ
อืมก็สุราษฎร์ธานีครับ สุดท้ายแล้วก็ปิดจ็อบได้นะครับหลังจากทราบข่าวดี ได้อยู่รอดเรียบร้อยนะครับก็ยังสามารถคว้าสามคะแนนส่งท้ายในบ้านได้ในวันนี้นะครับมีเพิ่มเป็นยี่สิบสองคะแนนครับจากยี่สิบห้าเกมนะครับ วันนี้เอาชนะ เอสแบค-นอร์ทกรุงเทพอันดับสุดท้ายไปได้